สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้ง มาแล้วจ้า ปิมปิม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับคนที่เกิดวันอังคาร ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า ไพ่ The Tower ปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่าเป็นช่วงที่มีเคราะห์ คุณมีปัญหาทะเลาะ ขัดแย้งอย่างรุนแรง หรือมีปากเสียงกับคนรัก หรือกับบุคคลอื่น รวมทั้งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น คุณจะต้องมีเหตุผล อย่าเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ ทั้งสองฝ่ายจะต้องประนีประนอมกัน อย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าทำตามนี้ได้ บางทีเหตุที่จะเกิด มันก็อาจจะไม่เกิด วิธีแก้เคล็ดคือคุณควรทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง ดังต่อไปนี้ เช่น การทุบตึก การซ่อมรถ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซ่อมแซมบ้าน ย้ายบ้าน สร้างบ้านใหม่ ต่อเติมบ้านใหม่ ทาสีบ้านใหม่ ก็จะช่วยให้เคราะห์หนัก เป็นเคราะห์เบาได้ และมีวิธีแก้เคล็ดเพิ่มเติม อยู่ท้ายคำทำนาย ไพ่สเตงปรากฏในตำแหน่งที่สอง หมายความว่าในช่วงนี้เป็นโอกาสที่คุณจะได้แสดงฝีมือ โดยใช้ความคิดอันชาญฉลาด และความสามารถของคุณที่มีอยู่ในการแก้ปัญหา และจัดการกับเรื่องต่างๆ เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ มีความคิด มีความสามารถในการที่จะจัดการกับสถานการณ์รอบข้างของคุณให้เข้ารูปเข้ารอยได้อย่างไม่ยากนัก ไพ่หกดาบปรากฏในตำแหน่งที่สามหมายความว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ไปเที่ยวริมทะเล หรือไปเที่ยวน้ำตกกับครอบครัว ในกรณีนี้น่าจะได้ไปกันหลายคน เพราะต่างก็เบื่อกับการทำงาน หรือเบื่อการเรียนของตัวเองเต็มที ซึ่งอาจจะรวมถึงญาติผู้ใหญ่ของคุณด้วย หรืออีกความหมายหนึ่ง พ่อหรือญาติทางพ่อ บ้านเดิมของเขามีที่ดินติดริมน้ำ หรือเขาเพิกเฉยต่อปัญหา จนทำให้ปัญหาบานปลาย และตกอยู่ในภาวะจำยอม ไพ่ราชินีมีเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่สี่หมายความว่าในช่วงนี้คนรักของคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีหน้ามีตาในวงสังคม แต่งตัวเก่ง มีรสนิยมสูง แถมรวยอีกต่างหาก คุณมักจะตามใจเขาเป็นประจำ เพราะเขาจะเอาแต่ใจตนเอง และไม่ชอบให้ใครขัดใจ แต่อย่างไรก็อย่าตามใจจนเหลิง แล้วคุณนั่นแหละที่จะต้องลำบากใจในภายหลัง ไพ่สองคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่ห้า หมายความว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะมีตำแหน่งผู้ช่วย หรือรองผู้จัดการ แต่ในปัจจุบันคุณอาจจะมีการลงทุน หรือมีการร่วมหุ้น มีคนให้การสนับสนุน ช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ไพ่ราชามีถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่หก หมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน คุณอาจจะมีเหตุไปวุ่นวายกับคนอื่นมากจนเกินไป จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเปล่าๆ เรื่องของคนอื่น คุณไม่ต้องเอามาคิดให้เปลืองสมองหรอก คิดแต่เรื่องของตัวเองให้รอดก่อนก็พอแล้ว หรืออีกความหมายหนึ่ง แม่หรือญาติทางฝ่ายแม่ เขาเป็นคนมีจิตใจดี มั่งมีเงินทอง อาจจะอยู่ต่างประเทศ หรืออาจทำงานอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน ไพ่เก้าถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่เจ็ด หมายความว่าในช่วงนี้คนที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากๆ ถ้าเป็นม่ายด้วยยิ่งเข้าตำรา หรืออาจจะหมายถึงบุคคลเพศที่สาม ถ้าเขาเอาปัญหามาให้คุณจริงๆ คุณก็ควรจะห่างๆไว้สักระยะหนึ่ง ไพ่ The Hermit ปรากฏในตำแหน่งที่แปด หมายความว่าในช่วงนี้คุณอาจจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณมีประสบการณ์มากมาย พอที่จะนำมาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ หรือถ้ามีผู้อื่นยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คุณ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งและรอบคอบ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ต้องแก้ด้วยการใช้สติปัญญาและประสบการณ์ที่ช่ำชอง ไม่ใช่แก้ด้วยอารมณ์ ไพ่ The Emperor ปรากฏในตำแหน่งที่เก้าหมายความว่าคุณมีความคิดอยากที่จะเป็นใหญ่เป็นโต มีความทะเยอทะยาน อยากหาความก้าวหน้า อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะอยากไปต่างประเทศก็ได้ ถ้าเป็นด้านความรัก คุณก็อยากจะมีแฟนที่มีอายุมาก จะได้สบาย มีคนหาเลี้ยง ไพ่เจ็ดถ้วยทอง ปรากฏในตำแหน่งที่สิบ ในช่วงนี้มีข้อเสนอเข้ามาเยอะมาก จนคุณตัดสินใจไม่ถูก คุณมีจินตนาการมากมาย แต่ไม่ได้ลงมือทำ ถ้าถามเรื่องความรัก ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน หรือมีเหตุให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง ปัญหาจะถึงจุดวิกฤต ยากที่จะแก้ไข จนถึงขั้นต้องแยกทางกัน แต่ถ้าคุณเป็นโสด ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงไปได้ทั้งสองทาง อยู่ดีๆอาจจะมีคนเดินเข้ามาบอกรักคุณ หรือขอคุณเป็นแฟนแบบดื้อๆเลย หรือคนที่คุณแอบรัก แอบชอบอยู่ เขาอาจจะเปิดตัวว่ากำลังคบหากับคนอื่นอยู่ ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน คุณควรจะระวังเรื่องที่ไม่คาดคิดไว้ให้มาก คุณอาจจะเสียตำแหน่ง หรือเสียแหล่งรายได้ ถูกลดตำแหน่ง ถูกจ้างออก หรือถูกไล่ออก แบบที่ไม่ใช่ความผิดของคุณ หรือคุณอาจจะตกงานแบบกระทันหัน คุณควรที่จะมองหาลู่ทางเผื่อไว้บ้าง เช่น มองหางานใหม่ หรือหาแหล่งรายได้อื่นเพิ่มเติม อย่าเพิ่งขยับขยาย หรือเริ่มธุรกิจใดๆ คุณยังไม่ควรเปิดกิจการใหม่ รวมทั้งการค้าทุกอย่าง ก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร และระวังของหาย มีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน จนถึงขั้นอยู่ไม่ได้ ถ้าเป็นงานส่วนตัว คุณอาจจะขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือกับลูกค้า ถ้าถามเรื่องการเงิน ในช่วงนี้การเงินไม่ดีเลย ขอให้คุณระวังรายจ่ายแบบไม่คาดคิด ซึ่งจะเกี่ยวกับทุกเรื่องจากการถูกคดโกง ถูกยักยอกทรัพย์ หรือสิ่งของสูญหาย คุณอย่าวางใจเรื่องการเงิน หรืออาจจะเสียเงิน เพราะเรื่องอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องขัดแย้ง ทะเลาะกับคนอื่น เพราะเรื่องผลประโยชน์ ดังนั้นห้ามไว้ใจ ให้ใครดูแลเรื่องการเงิน แทนอย่างเด็ดขาด และห้ามเชื่อใจใคร จะกู้หนี้ยืมสิน หรือให้ใครกู้หนี้ยืมสิน ต้องทำหนังสือสัญญาอย่างรัดกุม ไม่อย่างนั้นหากเกิดการเบี้ยวหนี้ หรือผิดคำพูดขึ้นมา จะเอาเรื่องกับใครไม่ได้เลย ถ้าคาดหวังเรื่องเงินจากทางอื่น หรือจากคนอื่น โอกาสที่จะผิดหวังมีสูง ขอให้เผื่อใจไว้บ้าง ว่าอาจจะไม่ได้ หรือถ้าได้มาก็ไม่ครบตามที่ต้องการ ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ลูกน้องของคุณมีมนุษยสัมพันธ์ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เขาช่วยงานของคุณในต่างถิ่นต่างแดน หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้ดีมาก ถ้าถามเรื่องลูก ลูกของคุณเป็นคนมองการไกล มีความคิดริเริ่มใหม่ๆ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ถ้าถามเรื่องการเรียน การเรียนของคุณมีสองทางเลือกที่ดีเข้ามาให้ตัดสินใจ ถ้าถามเรื่องสุขภาพ ขอให้คุณระวังโรคที่เป็นอย่างกระทันหัน เช่น โรคร้อนใน โรคหัวใจวาย โรคเครียด ความดันสูง เจ็บป่วยเฉียบพลัน เส้นเลือดแตกในสมอง โรคลมชัก ลมบ้าหมู เป็นลมล้มหัวฟาดพื้น เป็นต้น และระวังเรื่องอุบัติเหตุ เช่น ไฟลวก ตกจากที่สูง ลื่นล้ม ข้าวของหล่นใส่ รถชน รถคว่ำ ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ในช่วงนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานอะไร ก็ลองพิจารณา อาชีพดังต่อไปนี้ ได้แก่ งานเช็ดกระจก ขายประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันวินาศภัย เงินกู้นอกระบบ ช่างซ่อมทุกสาขา งานเกี่ยวกับการทุบ ขุด เจาะ บ้านเช่า งานก่อสร้าง รับเหมาต่อเติม รับทุบตึก อาชีพที่ต้องใช้พละกำลัง ถ้าถามเรื่องที่อยู่อาศัย ก็อยู่บริเวณบ้านที่ชำรุด ทรุดโทรม หรืออยู่ระหว่างการซ่อมแซมต่อเติม มีการทุบตึกที่ทำงาน หรือที่อยู่อาศัยเพื่อสร้างใหม่ สรุปว่าโดยรวมแล้ว ในช่วงนี้สถานการณ์ของคุณยังพอดีอยู่บ้าง คุณมีปัญหาทะเลาะ ขัดแย้งอย่างรุนแรง ความรักความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือทะเลาะกับแฟนอย่างหนัก คุณอาจจะเสียตำแหน่ง หรือเสียแหล่งรายได้ ขอให้คุณระวังรายจ่ายแบบไม่คาดคิด ซึ่งจะเกี่ยวกับทุกเรื่องจากการถูกคดโกง ถูกยักยอกทรัพย์ หรือสิ่งของสูญหาย ขอให้คุณระวังโรคที่เป็นอย่างกระทันหัน และระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะกำลังตกงาน หรือถูกไล่ออกจากงาน ออกทั้งทั้งที่ยังไม่อยากจะออก คุณควรระวังในทุกๆเรื่อง อาจเกิดเหตุไม่คาดฝัน ขอให้มีสติตลอดเวลา ขอแนะนำวิธีการแก้เคล็ด คือคุณควรไปทำบุญ บริจาคโลงศพ ให้มูลนิธิ หรือให้วัด หรืออีกวิธีหนึ่ง คุณควรไปปล่อยปลา หรือสัตว์ที่เขาขาย โดยทั่วไป เพื่อจะนำไปฆ่าเป็นอาหาร ถ้าคุณได้มีโอกาสช่วยเหลือชีวิตของสัตว์เหล่านั้น ก็จะได้กุศลแรงมาก การแก้เคล็ดแบบนี้ใช้ได้กับทุกเหตุการณ์ ทุกโอกาส เพราะมีคนทำแล้วได้ผลดีมาก คุณจะลองนำเอาวิธีการสะเดาะเคราะห์แบบนี้ไปใช้ก็ได้นะ ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ